วันนี้เราจะขนขยะไปทิ้งนะคะ ที่โรงงานโรงงานทิ้งขยะนะคะ เอาไปทิ้งที่ที่โรงงานเลยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะทิ้ง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โรงงานขยะญี่ปุ่น เขาจะใหญ่ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ข้างหน้านี้เป็นโรงงานทิ้งขยะนะคะ ก็เวลาที่เป็นขยะอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย พ่อใหญ่ก็จะขนมาทิ้งที่โรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ให้รถขยะขนไปนะคะ อันนี้เราต้องเสียเงินทิ้งด้วยนะคะ เขาชั่งเป็นรู้สึกจะชั่งเป็นกิโลด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าโรงงาน ห่างจากตัวเมืองนะคะ รถเขาก็จะมีต่อแถวคิวนะคะ ต่อแถวแบบอะไรอะรับรับอะไรนะ รับเอกสารนะ แล้วก็พอขาออกมาเราก็จะจ่ายเงินค่าทิ้งขยะนะนะคะ เข้าค่ะ เขาก็จะให้เรารับบัตรก่อนนะคะ เราก็จะบอกว่ามาจากจังโยเนซาวะค่ะ แล้วเราก็รับบัตร แล้วบัตรนี้เราก็จะ ให้เขาตอนที่เราขยะทิ้งขยะเสร็จแล้วเราก็จ่ายเงินนะคะ แล้วเวลาจ่ายเงินก็ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่นะนะคะ เราต้องทิ้งขยะให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ระบบเขาดีมากเลยค่ะ น้ำหนักเขาก็จะไปอยู่ที่ที่เราจ่ายเงินเลยนะคะ ว่าน้ำหนัก ขยะเราน่ะกี่กิโลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง ข้างบนก็เป็นที่ทิ้งขยะนะคะ นี่เราก็จะวนมาข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเข้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นระบบประตูรีโมทเลยนะคะ ประตูเขาก็จะค่อยๆเปิด เราก็จะเข้าไปทิ้งขยะข้างในเลยนะคะ นี่ค่ะ ระบบข้างในเราต้องรอนะคะ เพราะรถมาทิ้งหลายคัน เนี่ยค่ะ เราต้องรอรอให้รถเขาออกไปก่อน แล้วเราค่อยทิ้งนะคะ ระบบ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ระบบระบบการทิ้งขยะ แต่ที่บ้านเรานี่ติ๋มไม่เคยเห็นนะคะ จริงๆที่เมืองไทยติ๋มก็อยากจะรู้ว่า ทิ้งขยะที่บ้านเราเป็นยังไงนะคะ ที่จังหวัดที่ติ๋มอยู่อะค่ะที่อุบล อันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ มาทิ้งเนี่ยค่ะ ระบบการทิ้งขยะ ของเขานะคะ เขาก็จะแยกขยะนะคะ เขาจะแยกขยะเป็นชั้นนะคะ ชั้นนี้ขยะนี้ อันนี้ติ๋มอยู่ชั้นล่างนะคะ อยู่ชั้นล่างอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอ้อันนี้เป็นขยะเป็นกระถางนะคะ โอ้โห แล้วเขาก็จะมีสายพานขึ้นไปข้างบนนะคะ มีสายพานขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ระบบเขาดีจริงๆเลยอะ มีสายพานขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ขยะเขาก็จะรีไซเคิลขึ้นไปข้างบน สายพานข้างบนเนี่ยนะคะ อ๋อ เนี่ยพ่อใหญ่ก็จะทิ้ง ทิ้ง อันนี้เขาก็จะเป็นการแยกขยะนะคะ อันนี้ถึงก็จะขนจากรถ ขนจากรถ นี่ก็จะเป็นถุงขยะอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นขยะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีสายพาน มีสายพาน สายพานขึ้นข้างบนนะคะ เนี่ย สายพาน แล้วก็ขยะเขาก็จะขึ้นตามสายพานนะคะ เนี่ย ระบบเขาดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราต่อไปเราก็จะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ขึ้นไปชั้นสอง ออก ออกจากขยะตรงนี้แล้วเราก็จะวนรถขึ้นไปชั้นสองนะคะ วนออกมาที่นี้อีก แล้วก็จะขึ้นเป็นชั้นสอง เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ ขยะอีกแบบหนึ่งนะคะ ขยะอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ อันนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นสองนะคะ เดี๋ยวรอคิวกันเนี่ย ขึ้นไปชั้นสอง เมื่อกี้อยู่ชั้นล่างนะคะ อันนี้อยู่ชั้นสองนะคะ ขึ้นชั้นสอง วันนี้รถมาทิ้งขยะเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ เขาก็จะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เป็นระบบกระทิ้งขยะนะคะ นี่นะคะ เป็นโรงงานขยะชั้นสองนะคะ รถเขาก็จะถอย รถขยะก็จะถอยทิ้งขยะ ระบบเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ แต่บ้านเรานี่ถึงอยากจะรู้ รถ รถขยะบ้านเราเวลาทิ้งขยะ เขาทิ้งยังไงนะคะ ที่บ้านเรา เมื่อกี้ก็ทิ้งชั้นล่าง ชั้นล่างก็จะเป็นอีกขยะหนึ่งนะคะ ขยะ อยู่ชั้นล่างก็จะเป็นขยะอีกแบบหนึ่งนะคะ อันอยู่ชั้นสองก็ขยะก็จะอีกแบบหนึ่ง เขาจะแยก แยกส่วนขยะนะคะ แยก แยกการทิ้งขยะ โรงงานขยะนะคะ ติดมาทิ้งที่โรงงานขยะเลยนะคะ ขยะ เอ่อ ถ้าถามว่าที่บ้านก็ มัน มันเยอะอะค่ะ เรามาทิ้งที่โรงงานเลยแล้วเสียเงิน เสียเงินด้วยนะคะ มาทิ้งที่นี่เราเสียเงินจ่ายเงินด้วยค่ะ เวลา เอ่อ ทิ้งขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนออกเราก็ เขาก็จะมี มีบัตรก่อนเข้ามานะคะ ก่อนเข้ามาเขาจะมี มีไอ้นี่ให้เรานะคะ มีบัตรให้เราอะค่ะ ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นชิ้นอันนี้นะ เจ้าหน้าที่น่ารักกันทุกคนเลย น่ารักมากเลยค่ะ ระบบเนี่ย รถขยะ ก็เป็นทางออกนะคะ ทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วประตูทางออกประตูเขาก็จะเป็นระบบรีโมทนะคะ เหมือนประตูโรงงานน้ำแข็งเลยค่ะ ก็จะลงข้างล่างจ่ายเงินนะคะ ลงไปจ่ายเงินแล้ว ทีนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทิ้งขยะ แล้วก็เราก็จะจ่ายเงินข้างล่างนะคะ จ่ายเงินว่าน้ำหนักกี่ เอ่อ น้ำหนักขยะเรากี่กิโลอะค่ะ นี่เป็นระบบจ่ายเงินนะคะ หน้าประตู เจ็ดร้อยยี่สิบเยน นานาแฮกุนิจูเอง จ่ายเงินแล้วนะคะ ประมาณกี่กิโลก็ไม่รู้เดี๋ยวดูดูใบว่ากี่กิโล ใบเสร็จค่าทิ้งขยะนะคะ ราคานี้นะคะ จ่ายเงินไปแล้วก็สี่สิบกิโล ระบบเขาดีมากเลยค่ะ บ้านเราเป็นแบบนี้ไหมคะ ที่ทิ้งขยะ เพราะปกติที่บ้านเราติ๋มก็ไม่เคยไปโรงงานทิ้งขยะเลยค่ะ มีแต่ทิ้ง เอ่อ มีแต่รถขยะมาทิ้ง ไม่เคยไปเห็นโรงงานเลยค่ะ นี่นะคะ ราคาทิ้งเมื่อกี้เนี่ย สี่สิบกิโล ระบบ
อันนี้ก็จะเหมือนทุกๆปีนะคะ พอเข้าสู่ช่วงฤดูหิมะหมด ก็จะเริ่มมีดอกไม้นะคะ ดอกเพาะต้นกล้าดอกไม้ปลูก แล้วก็ต้นกล้าผัก เขาก็จะมาเริ่มซื้อต้นกล้าผักเริ่มเตรียมปลูกแล้วนะคะ เต็มใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ เลยพูดแบบไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีต้นกล้าเพาะไว้เลยอันนี้เป็นต้นกล้ามะเขือนะคะ เออ ปีนี้เขาปีนี้เขามีต้นกล้ามะเขือด้วยนะคะ ต้นกล้าสีขาว พันธุ์สีขาว ต้นกล้ามะเขือพันธุ์สีขาวด้วยปีนี้
มะเขือยาวไปปลูกนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็มีนะคะ มะเขือยาวแบบบ้านเรา เนี่ยค่ะ สีเดียวกันต้นกล้าก็ไม่แพงด้วย ราคาเท่านี้ เดี๋ยวจะซื้อไปปลูกสักสองกระถางค่ะ
อันนี้ต้นกล้าฟักเขียวก็ไม่แพงนะคะ ต้นกล้า เอาลงปลูกได้เลยแต่พื้นที่บ้านติ๋มน้อย อันนี้ก็จะเป็นสกินิ พื้นที่น้อยลูกเขียวแล้วก็มีลูกเหลืองด้วยพันธุ์สีเหลือง พันธุ์สีเหลืองก็จะแพงหน่อยแพงเอ๊ะราคาเท่ากัน พันธุ์สีเหลืองกับพันธุ์สีเขียวสกินิต้นกล้าต้นพริกนี่ก็น่าซื้อไปปลูกนะคะ เนี่ย ก็เผ็ดใช้ได้อยู่นะคะ ราคาต้นกล้าแค่แฮกกว่าเอง นะคะ และอีกพันหนึ่งก็จะเป็นพันแบบนี้ค่ะ พันเนี้ย เม็ดเขาจะใหญ่ แต่ก็กินแก้ แก้กันได้ค่ะ มันก็เผ็ดอยู่ค่ะ เนี่ยราคาก็ไม่แพง น่าซื้อไปปลูกสักยี่สิบต้น
มะเขือเทศเขาก็มีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์สีเหลืองก็มี โอ้สงสารจังเลย เริ่มเหี่ยวแล้วอากาศยังหนาวอยู่เลย อันนี้ก็เป็นพันธุ์สีแดง ก็ปลูกใส่กระถางก็โอเค ก็ใช้ได้นะคะ ปลูกใส่กระถาง นี่ก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่ใส่กระถางเหมือนกัน ดกมากเลย ใส่กระถางเหมือนกัน ใหญ่จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือเขาก็ปลูกใส่กระถางนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลย มะเขือลูกใหญ่มากเลยค่ะ ขนาดแค่ต้นเดียวนะเนี่ย ต้นเดียวใหญ่มากเลย นะ อันนี้ดูเขาปลูกแตงกวาใส่กระถางนะคะ แตงกวาพันธุ์ญี่ปุ่น เขาปลูกใส่กระถาง ได้มะเขือไปปลูกสองกระถางนะคะ เดี๋ยวเอาไปปลูก นะคะ